สวัสดีครับ นี่คือ 1 minute with moomall moomall คือแอปพลิเคชัน e-commerce สัญชาติไทย ที่มีสินค้าและบริการที่หลากหลาย ซึ่งเราได้นำข้อดีของการตลาดแบบ Network Marketing มาใช้ จุดเด่นของเราที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร ก็คือเมื่อคุณชวนเพื่อนมาซื้อสินค้าและบริการใน moomall คุณก็จะได้เงินค่าโฆษณากลับมาหาตัวคุณ ซึ่งเราเรียกสมาชิกผู้ใช้แอปพลิเคชันของเรานั้นว่า Pacer ยิ่งคุณชวนเพื่อนมาซื้อสินค้าและบริการในแอปพลิเคชัน moomall มากเท่าไหร่ คุณก็จะได้ค่าโฆษณากลับมามากเท่านั้น คุณสามารถเข้ามาเลือกซื้อสินค้ารวมถึงใช้บริการร้านค้าต่างๆ ที่เป็น partner กับเรา โดยเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว ยกตัวอย่างร้านอาหารสีฟ้า Mezzo Coffee Pizza Hut แม่ศรีเรือน และอื่นๆ อีกมากมายในแอปพลิเคชันของ moomall ปัจจุบันธุรกิจของไทยมีการจ่ายเงินค่าโฆษณาผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่เป็นของคนต่างชาติ ปีละเกือบ 20,000 ล้านบาท โดยการตลาดของ moomall นี่แหละครับ จะช่วยดึงค่าโฆษณาที่ต้องเสียให้คนต่างชาติเหล่านั้น กลับมาคืนให้กับผู้บริโภคคนไทยนั่นเอง